อันนี้กำลังสิ ไปชมสวนกวางสวนองุ่น ทรงศักดิ์ฟาร์ม หนึ่งสามหกหมู่สี่บ้านโนนตูมตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เดี๋ยวเอาสิพาไปเลยนะครับเนาะ โอ้นะครับทางเข้าไปทางพี่ละ สิมีคนนำทางคนพาไปเที่ยว อันนี้ฟาร์มกวางนะครับกวางกำลังกิน กินหญ้าเลย โอ้มีแต่ตัวงาม มีแต่ตัวสวยๆนะครับอันนี้เป็นฟาร์มกวางที่ บ้านโนนตูม อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นฟาร์มเศรษฐกิจพอเพียง ช่วง โควิดนะครับเนาะกลับมายามบ้านโอ้เห็นความเจริญเห็นความ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เลยพา อ่าพี่ อยู่แถวบ้านเพิ่นมาเล่นน้ำ โอ้หลายเลยนะครับเนาะฟาร์มกวาง <laughs> สงสัยที่ตื่นคน ไม่เคยเห็นคนเขามา ฟาร์มกวางตื่นคน อันนี้เป็นสวนองุ่นนะครับเนาะ ให้พี่เจ้าของสวนเพิ่นพาชมจักหน่อย <laughs> โอ้อันนี้เอาไว้ให้ชม เยอะเลยครับเยอะเลยลูกกำลังสวยเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าขายเป็นนี่ขายกิโลเท่าไหร่พี่ถ้าขายเนี่ย
อันนี้โลเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อ๋อได้
ต้องถามนายทรง
ได้ได้พันธุ์มาจากทาง
เอ่อ อุบล
อ๋อพันธุ์ทางอุบลนะครับเนาะ นี่นะครับโอ้มีแต่ลูกงามๆนะครับเอาเงินมีแต่พวกงามๆเลย ที่มันปลูกเป็นเศรษฐกิจพอเพียงถ้ามัน ใหญ่ถ้ามัน เอ่อหลายขยายพอพันธุ์ไปเรื่อยก็สิมีคนเขามาชมมี คนเขามาซื้อหลายนะครับเนาะตอนนี้คนกำลัง ขยายไปเรื่อย อ๋ออันนี้อันนี้ก็เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมพี่
จ้าเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา โอ้
อืม
<laughs> ฟ้าร้องฟ้าร้องเลย
ดูพวกนี้ดีใหญ่มากเลย
ไหน อ๋อ
แต่ถ้ามันจะยาวมันก็สวยนะคุณเพนนะคือ
อือฮึ โอ้นี่ครับเอาเงินไปตะกินขนาดเลย
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ยอมหนู
<laughs> ไม่เป็นไรพี่
ไม่ยอม เดี๋ยว
อ๋อสวยสวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอุดหนุนไม้
มาเยอะอีกอย่างโอ้ต้นนู้นอีก
ฮะ
เทียบเลย
ลองชิมดู ขอบคุณครับอ่ะนี่
มันเริ่มเริ่มจะเข้าหวานละ
อื
แต่อันนี้เราไว้ชมเนาะ
ม ครับ
อืมฮะเริ่มเริ่มจะ
อืมครับครับใช่
ออกหอม
ออกหอมออกหวานละ
อืม กรอบดี
กรอบดีครับพันนี้
นี่กินกันจนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
คือ เอาไว้แบบเออว่ามันไอ้นี่อย่างนี้
ครับ
นู้นก็ใช่เหมือนกันครับครับ
อันนี้ตัดเนี่ยทำสาวมาละ เริ่มละเริ่มจะออกเยอะละ
อืมอันนี้คือ
นี่เราต้อง
นี่นะครับพวงหน่อย
เลยนะ
อันนี้องุ่นลูกน้อยอยู่ ลูกน้อยลูกเล็กอยู่อันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นลูกน้อยมันเมื่อกี้เป็นลูกใหญ่ ตอนนี้มี คน